สวัสดีค่ะ ข่าวสำนักการระบายน้ำสัปดาห์นี้ จะพาไปชมการขุดลอกแก้มลิง บริเวณกองพันทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์ การล้างทำความสะอาดท่อระบายน้ำบริเวณถนนพระราม 3 ช่วงหน้าตลาดฮ่องกงปีนัง โดยใช้แรงงานของเจ้าหน้าที่สำนักการระบายน้ำและรถดูดเลน การกำจัดวัชพืชและขยะในคลอง โดยใช้รถงับ บริเวณคลอง 11 เรือกำจัดขยะ บริเวณคลอง 14 โดยคุณปวลิตมีบางไทรจะพาไปดูการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กันค่ะ
ครับวันนี้ผมจะพามาดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ของกองระบบคลองที่กรมทหารราบที่1ครับผมอยู่กับคุณวัชรินทร์โกมลมานวิศวกรโยธาชำนาญการกองระบบคลองครับสวัสดีครับ ด้านหลังของผม รถแมคโครกำลังขุดดินอยู่เพื่อดำเนินการอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เรากำลังเพิ่มประสิทธิภาพในแก้มลิงภายในกรมทหารราบที่1นะครับ ตอนเป็นการขุดลอก ให้แก้มลิงเนี่ยให้ลึกขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรับน้ำได้มากขึ้น
ครับ เราจะช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมในบริเวณไหนบ้างครับ
ตรงนี้มันไปอยู่จุด ศูนย์กลางระหว่างถนนวิภาวดีและก็ถนนโยธินคือน้ำทั้งสองฝั่งของถนนเนี่ยจะมาพักกลางคือจะมาพักอยู่ที่ตรงนี้
ครับ
เพื่อรอการระบายน้ำต่อไปนะครับ
ครับแล้วหลังจากดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วน้ำจะมีการระบายน้ำออกจากบริเวณนี้ยังไงบ้างครับ
ทั้งระบบเนี่ยจะถูกถ่ายเทไปที่คูน้ำวิภาวดีซึ่งตรงนั้นจะมีสถานีสูบน้ำของเราอยู่ก็จะระบายช่วยระบายผลักดันน้ำออกจากพื้นที่ตรงนี้ออกไปต่อไปครับ
ครับขอบคุณมากครับและนี่ก็เป็นถนนอีกสายหนึ่งที่มีการล้างทำความสะอาดท่อระบายน้ำนั่นก็คือถนนพระรามที่3ช่วงตลาดฮ่องกงปีนังครับ อีกวิธีการหนึ่งในการล้างทำความสะอาดท่อระบายน้ำนั่นก็คือการใช้รถดูดเลน ผมอยู่กับคุณณัฐวัฒน์ธีรกรวรกิจนายช่างโยธาปฏิบัติงานกองระบบท่อระบายน้ำครับ สวัสดีครับ ครับในการทำความสะอาดท่อระบายน้ำตรงช่วงถนนพระรามที่3รวมไปแล้วเป็นระยะทางเท่าไหร่ครับ
รวมกันแล้วเนี่ยระยะทางประมาณ 1,350 กิโลเมตร ทั้งสองฝั่งนะฮะ
ครับ
คือทั้งสองฝั่งแล้วก็รวมท่อในผิวจราจรด้วย
แล้วทำความสะอาดตั้งแต่ช่วงไหนถึงช่วงไหนครับ
เราจะทำตั้งแต่ช่วงถนนพระรามที่ 4 จนถึงถนนเชื้อเพลิงคือช่วงใต้สะพานที่มีทางรถไฟตัด
หลังจากทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำบริเวณนี้จะมีการระบายน้ำไปทางทิศทางไหนครับ
น้ำจะระบายออก2ทางนะครับถ้าทาง5แยกเนี่ยจะวิ่งย้อนขึ้นไปออกที่ถนนพระรามที่ 4 แล้วก็จาก5แยกนรนองมาเนี่ยจะเข้าที่อุโมงค์พระรามที่ 4
แล้วจะช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมในบริเวณไหนบ้างครับ
ปัญหาน้ำท่วมบริเวณนี้จะบรรเทาตรงตั้งแต่แยกกรมศุลกากร ตัวถนนสุนทรโกษา ตัวถนนพระรามที่ 3 ตัวถนนพระรามที่ 4 ช่วงตัดกับรัชดา
ครับขอบคุณมากครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณพิรศักดิ์พิการัตน์นายช่างโยธาชำนาญงานกองระบบคลองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคลองด้านหลังที่เจ้าหน้าที่กำลังเก็บผักตบชวาอยู่นี้เป็นคลองอะไรครับ
อันนี้เป็นคือคลอง11ครับ
ครับ แล้วมีการเก็บ เป็นระยะทางความยาวเท่าไหร่ครับ
คือคลอง11เนี่ย ลักษณะของเขาคือว่าทิศเหนือนี่เราจะจด จังหวัดปทุมธานีเราจะรับน้ำจากทางด้านจังหวัดปทุมธานี
ครับ ครับ
ซึ่งความยาวของคลองนี้ก็ประมาณ 4,800 เมตรหรือว่า 4.8 กิโลเมตรซึ่งเราก็มีเจ้าที่ดูแลโดยตลอดทั้งลำคลองนะครับ
ครับแล้วมีการดำเนินการเก็บผักตบชวายังไงบ้างครับ
ครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้ผักตบชวาเนี่ยซึ่งเกิดขึ้นเองโดยตอนนี้ต้องบอกว่าตอนนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับก็จะไหลมาจากด้านบนลงมา
ครับ
เราก็จะมารอกันอยู่ที่ตรงนี้เขาเรียกทดน้ำตรงนี้
ครับ
แล้วก็จะมาเรามันจะมา จุดเก็บจัดเก็บที่ตรงนี้
ครับ ครับแล้วคลองสายนี้จะช่วยในการบรรเทาปัญหาน้ำท่วมของกรุงเทพมหานครยังไงบ้างครับ
ครับคลองนี้ก็ ช่วยได้เพราะว่าคลองนี้เป็นคลองตรงซึ่งรับน้ำจากด้านบนจากเหนือลงสู่ใต้ ก็จะช่วยได้เยอะครับ
ครับแล้วมีทิศทางการระบายน้ำยังไงครับ
สำหรับคลอง11นี่นะครับทิศเหนือนี่เราจะจดจังหวัดปทุมธานีเราจะรับน้ำจากทางด้านบนลงมาคลอง11นี่ความยาวประมาณ 4,800 เมตรนะครับหรือ 4.8 กิโลเมตรนี่ระบายน้ำลงมาสู่คลองสนามกลางลำแล้วก็ลงมาสู่คลองลำหินและออกสู่คลองแสนแสบหลังจากนั้นก็จะระบายน้ำต่อเข้ายังอุโมงค์พระราม 9นะครับหรือว่าไปทางพระโขนงต่อไปครับ
ครับและด้านหลังของผมก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งในการกำจัดผักตบชวานะครับและตอนนี้ผมอยู่กับคุณองค์อาจอินทรบุญสมนายช่างโยธาชำนาญงานกองระบบคลองครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเรือด้านหลังที่เก็บผักตบชวาอยู่นี้มีหลักการทำงานยังไงครับ
หลักการเก็บผักตบชวาในคลองนะฮะคือเรือลำจัดผักตบชวาในลำนี้เนี่ยเราจะใช้กำจัดผักตบชวาในคลองที่มีขนาดกว้างนะฮะ
ครับ
หลักการของเขาก็คือวิ่งเอาผักขึ้นในด้านหน้าจะมีสายพานลำเลียงอยู่จากนั้นก็ ถอยหลัง
ครับ
มาขึ้นด้านริมคลองโดยใช้สายพานด้านหลังลำเลียงผักขึ้นริมคลองนะครับ
ครับแล้วคลองสายนี้จะมีการระบายน้ำเพื่อเป็นการป้องกันน้ำท่วมให้กับกรุงเทพมหานครยังไงบ้างครับ
คลองสายนี้ชื่อคลอง 14 นะฮะเป็นคลองที่อยู่ในการดูแลรับผิดชอบของกรมชลประทาน
ครับ ครับ
ซึ่งยังไม่ได้ถ่ายโอนภารกิจให้กรุงเทพมหานคร
ครับ
จะระบายน้ำจากจังหวัดปทุมธานีลงสู่คลองแสนแสบโดยตรง
ครับ
โดยมีประตูระบายน้ำเป็นตัวกั้น เมื่อถึงฤดูกาลที่จะต้องปล่อยน้ำหรือน้ำท่วมเนี่ยเราจะเปิดประตูระบายน้ำ
ครับ
ผักตบชวาก็จะไหลมากับน้ำซึ่ง
ครับ
ถ้าเราไม่มารอดักที่ตรงนี้มันจะลอยไปที่ในคลองแสนแสบทำให้เกิดความยากลำบากในการ จัดเก็บผักตบชวานะครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
นอกจากนี้แล้วสำนักการระบายน้ำยังมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำไฟฟ้าบริเวณท่อรอดถนนรัชดาภิเษกช่วงศาลอาญาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำเราตามคุณทศพลพ่วงรักษาไปดูการทำงานของเจ้าหน้าที่กันค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่บริเวณถนนรัชดาช่วงศาลอาญา แล้วตอนนี้ผมอยู่กับคุณอาสาสุขขัง วิศวกรไฟฟ้าชำนาญการกองเครื่องจักรกลสำนักการระบายน้ำ ครับ สวัสดีครับ ที่เราเห็นอยู่นี้เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติงานทำอะไรอยู่ครับ
ครับวันนี้ทางกองเครื่องจักรกลนะครับได้ร่วมกับทาง กองระบบท่อระบายน้ำนะครับมาดำเนินการติดตั้งเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องสูบน้ำนะครับ โดยวันนี้เราจะมีการติดตั้งเครื่องขนาด 28 นิ้ว 1 เครื่องนะครับ ความสามารถสูบ 1 ลูกบาศก์ เมตรต่อวินาทีนะครับที่เห็นท่อด้านหลังเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมี อีกเครื่องหนึ่งก็เป็นเครื่องไฟฟ้าเหมือนกันเป็นขนาด 14 นิ้วนะครับ ความสามารถสูบก็ 0.3 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ตรงนี้เรารวมกันแล้วเนี่ยเราก็ได้ความสามารถสูบรวมกันแล้วเนี่ย1 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ
หลังจากดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วจะช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมขังบริเวณพื้นที่ใดบ้างครับ
ครับ หลังจากที่เราติดตั้งเครื่องเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะ ช่วยเร่งระบายน้ำในถนนรัชดาภิเษกเนี่ยนะครับในช่วง แยกลาดพร้าวเนี่ยนะครับ ซึ่ง เป็นจุดอ่อนน้ำท่วมจุดหนึ่งนะครับที่เราจะต้องเร่งแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ แล้วก็สังเกตได้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเวลาฝนตกในช่วงตรงนี้นะเราจะใช้เวลาสูบระบายน้ำเนี่ย ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับนี้เราเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยเราก็คาดหวังว่า เราจะช่วยเร่งระบายน้ำออกไปได้เร็วขึ้นครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะนี่คือภาพรวมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่สำนักการระบายน้ำในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา สวัสดีค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นไปเพราะคำ